ครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft นะครับ ตามเช่นเคย แต่เป็น Minecraft เวอร์ชันอ่า หนึ่งจุดแปด เนาะ ซึ่ง อ่าจะด้วยโดนโดนจมน้ำทุกคน ซึ่งในขณะที่ผมกำลังเดินทางนะ ผมเจอประตูนี้ End Portal ที่ขนาดใหญ่มาก ผมก็เลยจะ ผมจะเลยจะคิดว่าผมจะถ่ายเป็นที่ระลึกด้วยนะครับ ผมจะถ่ายเป็นที่ระลึก เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่า อันนี้ ปุ๊บ โอเค คือเห็นมันแบบดูแปลกมากอะ ใคร ใครจะไปรู้ ใครจะไปรู้ว่าจะเจอได้ขนาดนี้ แล้วก็เจอกล่องด้วย ดูซิมันมีอะไร มี buff protection โอเค ดีอยู่ โอ้ enchant ของดีเต็มนะ ก็ไม่ได้มาอะไรหรอก ก็มาแค่พวกนี้นะครับ แต่ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดจากที่นี่ให้ได้ แต่ผมจะกะไม่ดิ แต่การเอาตัวรอดนะ ไม่ใช่การเอาตัวรอดธรรมดาครับ การขี้โกงกันต่างหากครับ มา ผมจะมาเข้าสู่โหมดการนั่นกันเลยดีกว่า แต่แบบ คือ Minecraft ก็ไม่ได้ลงอะไรมานานเลยนะ ไม่ได้ลงแล้ว มา เราจะมาจุดชนวนระเบิดนิวเคลียร์กัน จุดปรมาณู ซี โฟร์ โอ้ สวยดี โอ้ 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 โอ้โห สภาพเละเลยครับ แต่เราต้องเก็บนะครับ อืม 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 จะได้ทองจังแต่เราไม่มีที่ขุด ใช้จุดชนวนระเบิดกันดีกว่า อ่า นี่ไงแพะ สวัสดี อืม เราจะเอาขีปนาวุธมาระเบิดในถ้ำ ไม่มีอะไรครับ มา มาชนวนระเบิดที่ เว้ย โอ้ เอาอาหารหมดแล้วเหรอ จริงด้วยมีแต่แอปเปิลทอง กินไปก็ไม่ได้อะไรหรอก ต้องตามหาเนื้อหมูนะ ถ้าจะกินแอปเปิลตอนนี้ก็ดูเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปดื่ม ถ้าเรากินไปปุ๊บ มันจะทำให้เรานั้น ได้พลัง และมันก็ไม่ได้ได้อะไร คือกิน คืออะไรคือกินแอปเปิลทองแล้วได้พลังแต่เราไม่ต้องการพลัง เราไม่มีทางเลือกแล้วเราต้องกินนะทุกคนนะไม่มีทางเลือก แล้วก็ต้องออกไปตามกระจนภัย ที่เราสู่มุ่งหมายต้องการเฮ้ย เนื้อกระต่าย เนื้อกระต่าย อืมตายไป นี่ไงเอาไม่ออกเหรอ ไม่ได้กินเลยอะ เป็นเนื้อกระต่ายชุบแป้งทอดอะอยากกินอะไม่ได้กิน กินได้ไหมมันกินไม่ได้อะเฮ้ย นั่นไง กระต่ายตัวหนึ่งเราก็จะเล่งเข้าไป ได้แล้วทุกคนได้แล้วเย้ แล้วก็จะเอาเจ้าตัวนี้มาทำเป็นอาหารนะครับเราจะกินมัน อืมอูมามิ โอเคนะครับต่อมา ก็คือ ถ้าเกิดตรงไหน อุ้ยอันนั้นอ้อผมมาที่เดิมลืมไปผมมาที่เดิม ผมมาที่เดิมแต่ไม่อยากไปตรงนั้นต่ออันตราย ไม่อันตรายหรอกมันโหนไกลมาก อย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อตะกี้ครับการประทังชีวิต ซึ่ง กระต่ายเนี่ย กินได้นะกระต่าย เราไม่ต้องจำเป็นต้องคิดว่ากระต่ายเนี่ยมันกินไม่ได้มันกินได้ครับ อืม ระหว่างทางก็จะสอดดูว่ามี มีอะไรบ้างมีแบบ เฮ้ยเฮ้ยกระต่ายกระต่ายกระต่ายโอ้สองตัวเลยสองตัวสองตัว อืมอืม อืมไม่โดน โอ้ โอ้ มันจะไปได้หรือเปล่านั่นน่ะ อืมอืมอืม อืมตายครับ โอ้ตรงนั้นไม่มีขามันจัดการเราไม่ได้นะ อ่าฮะอยากใส่เดียวกับตำรวจจะอืม อืม ตายไป ไปไปเลย นี่ อืมเกือบโดนกัดกันนี่แน่ตายซะ มันจะได้มันจะได้อาหารที่เราชอบกินนะทุกคน มาต่อกันนะทุกคนมา จะมีเสียงนิดนึงเพราะผมเปิดแอร์นะครับ เฮ้ยอะไรนั่นน่ะถ้ำเหรอ คลิปนี้จะไม่มีอะไรมากมายครับ แค่เราจะออกกระจนภัยไปเจอสิ่งต่างๆเราเจอถ้ำที่มีหินลอยได้ โอ้ ถึงกับต้องน้ำเสียงเลยอะ ดูโอ้โหเนเธอร์รูน นายต้องเสียสละชีวิตพวกเราเสียสละไม่ได้หรอกไม่มีทาง โอ้ยสูงขนาดนั้น ลึกด้วยนะ ไม่ใช่เล่นๆด้วย กีฬาปลากล้วยชัด แล้วข้างล่างก็จะมีโอ้โหของดีงั้นเลย งั้นผมจะใช้สูตร T-pose แล้วผมเจอ diamond เนี่ยนะ ใช่ไหมผมเจอ diamond แล้วผมก็ต้อง T-pose ครับ T-pose เจออะไรมั่งไม่มีแล้วครับ แต่ที่นี่ผมก็จะเอา อ่าเออ อืมแค่นี้ก็จะไม่ได้เอา อ้า ชื่นใจ มาเดี๋ยวเวลา T-pose มา เฮ้ยสลามี่หรือเปล่านั่นน่ะไอ้ตาย สอย นี่แน่เอ้ยเออ เออ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่ออะไรหรอกฉันมาเพื่อ เอาประตูพอพอพอเท่าพอ ทำไมหิมะมันมาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย เขาบอกว่าอัปเดต Minecraft หนึ่งจุด ตายไปไปก็ดี เขาบอกว่า Minecraft อ่า หนึ่งจุดสิบแปด เนี่ย อ่าถ้ำดิสเลสเนี่ยเพชรจะหาง่ายขึ้นอันนี้เป็นทฤษฎีนะครับที่เขาบอกกันว่า ถ้าเกิดตามดิสเลสเนี่ยจะเจอเพชรง่ายขึ้นเจอสะดวกด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแบบเจอยาก โอ้โหพวกนี้มันก็ยังตามกันมาอีกโอ้ อืม ไปไปก็ดี อืม เออตามไปก็ดีแล้วก็อย่ามาผ่ากันแล้วล่ะ โอเคนะครับมาต่อ ตอนนี้ผมได้โดนระเบิดเป็นที่เรียบร้อยมาเราจะมาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง อ่ะก็มีตามสิ่งที่ผมต้องการอยู่นิดหน่อย ผมปรับให้ฟูนะมันไม่มีสัตว์เลยไม่มีสิ่งมีชีวิตไหน ไม่มีอาหารไม่มีเสบียง เมื่อกี้ผมเกือบตายครับเกือบตาย เกือบตายไปลงลาวาเล่นอือหือ ทองโอเค ถ้าเจอเอ็กซ์ลอโต้แถวๆนี้ก็น่าจะเก็บไปเลี้ยงนะ เพราะผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเลี้ยงสัตว์พวกนี้มาก โอ้โหโหโห โอเค ผมมาเอาเพชรนะครับนี่นี่นี่โอ้ รู้ว่ามันเจ็บ ผมกลัวตกแน่เลยไม่ตกไม่ตกดีดี ไหนนะ คลิปนี้คงไม่มีอะไรละมั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเฮ้ยมีอยู่มีอยู่ ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง คือดีสเลเนี่ยมันหาง่ายครับเพชรมันหาง่าย เลดีเลยอะหาทำเลได้เลยอะ อืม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  โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่อยากดูคลิป ต่อๆไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย